มาปีนี้เกี่ยวข้าว เครื่องรถนิ่มมากเลย ซ่อมหมดไปเยอะ รถหน่อยๆนี่ไม่เหมือนหลายบาทเดียว เกี่ยวไปซ่อมไปเรารถเล็ก เนาะ รถน้อยละเกี่ยวดีบ่เปลืองน้ำมัน ค่อยๆเกี่ยวไป วันนี้ เจ้าที่ 2 ในทุ่งที่ 3 แปลงที่ 3 เจ้านี้ก็อีกประมาณ 5 ไร่ 5 ไร่ 6 ไร่ นะครับ หลังจากนี้ยันโน่น ก็ ค่อยๆเกี่ยวไป เนาะ ค่อยๆเกี่ยวไปไม่ต้องรีบร้อน เรามัน รถดัดแปลง ค่อยๆทำค่อยๆไป เนาะ ไม่ต้องไปรีบร้อน ไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อน ชมบรรยากาศไปเรื่อยก่อน ข้าวก็สวยกำลังตั้ง ถ้าเป็นรถใหญ่ก็โอ้ย จวดเอาจวดเอาจวดเอาเหรอ เอาซ้ำนี่ละ